สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสมา ทักทายกันนะคะ ทักทายเพื่อนๆ แล้วก็มาแนะนำอะไรดีนะคะ ในการออกรถนะคะ วันนี้ค่ะ นิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีช่องทางดีๆให้เพื่อนๆได้ออกรถกันง่ายๆนะคะ มีสามช่องทางนะคะ ขั้นตอนง่ายสามขั้นตอนออกรถได้ทันทีนะคะ รับรถทันทีนะคะหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยนะคะ หนึ่งนะคะ ใช้เงินดาวน์นะคะ ใช้เงินดาวน์นะคะ แล้วก็สองนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ แล้วก็สามขั้นตอน เซ็นสัญญารับรถทันทีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ติดอะไรไม่สนคนค้ำไม่ต้องเอามานะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่บางบัวทองนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยากสอบถามหรือว่าอยากออกรถ อยาก ปรึกษาทุกเรื่องนะคะ ในการติดแบล็คลิสต์ติดอะไรเราไม่สนนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ มาให้คำปรึกษาและมาแนะแนวทางให้ลูกค้า หรือว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากออกรถง่ายๆ ออกรถสบายๆนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์นะคะ วันนี้ ท่านใครท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็โทรสอบถามได้นะคะ หรือปรึกษาได้ว่าจะออกรถยังไง ปรึกษาในการยื่นเอกสารนะคะ สอบถามได้มาตามเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า แปด สอง แปด เจ็ด นะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ยินดีให้บริการนะคะ ทุกเพื่อทุกท่านทุกทุกคนนะคะ อันนี้คือมาช่วยให้เพื่อนๆที่ออกรถยากนะคะ ที่นี่ออกรถง่ายสบายๆนะคะ ที่นี่ที่เดียว นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ยินดี ให้คำปรึกษาและยินดีให้คำให้บริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ออกง่ายออกสบายออกทันทีภายใน ยี่สิบ นาทีนะคะ เชิญโทรมาสอบถามติดต่อมาแล้วก็ สอบถามกันเข้ามาได้ ทุก ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ว่าอยากออกรถแบบไหนรถยังไงเรามีให้ ให้เลือกดูรถนะคะ แล้วก็รถที่จะออกก็มีตามที่เราแจ้งไปข้างล่างหรือว่าใต้โพสต์นี้เลยนะคะ ติดตามนิกกี้รถมือสองได้นะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสต์ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาและ ให้สอบถามมาฟรีค่ะไม่คิดตังค์นะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสต์วันนี้ ค่ะ ก็มาพูดถึงการออกรถ สาม ขั้นตอนนะคะ ก็คลิปหน้าน่าจะมีหลาย หลายที่หลายจุดนะคะ ที่ ที่จะมาแนะนำว่าออกรถยังไง ออกรถแบบไหนง่ายๆนะคะ อันนี้มาแนะแนวทางมาบอกเพื่อนๆนะคะ การออกรถง่ายๆ สาม ขั้นตอนนะคะ ออกรถง่าย ออกรถสบายที่นี่ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เป็นแนวทางในการออกรถของเพื่อนๆที่ท่านใดที่ออกรถยากออกรถไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ช่วยแชร์กันนะคะว่าที่นี่มีออกรถง่ายออกรถสบายนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ยินดีให้บริการได้ค่ะ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจในแนวทางการออกรถนะคะ ก็มาพูดถึงการออกรถ สาม ขั้นตอนไปแล้วนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากปรึกษาในทุกเรื่องนะคะ ที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ ตามเบอร์โทรเลยนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าออกรถแบบไหน อยากปรึกษายังไง อยากรู้เรื่องรถไหนก็กดติดตามกดคอมเมนต์ในนิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ คุณจะได้เข้ามาได้ติดตามเห็นว่ารถเรามีโพสต์ให้ทุกวันนะคะ เป็นแนวทางในการออกรถให้เพื่อนๆได้มีรถใช้กันนะคะ อันนี้ให้มั่นใจตัวเองเลยนะคะว่าเราต้องออกรถได้ อันนี้คือต้องออกรถได้ ออกรถง่ายๆ ออกรถสบายนะคะ นิกกี้รถมือสองสายแบล็คลิสต์ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ